เหมือนฝันเลือนลาง
ประกันภัยรถยนต์ตามคนจาก เอ็ม เอส ไอ จี คุ้มครองทุกคันที่คุณขับ โปรทีว่าแบล็กซีดผลิตภัณฑ์เสริมอาหารน้ำมันงาดำสกัดเย็นตราโปรทีว่า ครีมอาบน้ำคิเรอิคิเรอิช่วยลดการสะสมของแบคทีเรีย
ผมขอโทษ ให้อภัยผมนะ เหมือนฝันเลือนลางเคว้งคว้าง
งานหัตถศิลป์จากฝีมือคนไทย ถัก ทอ ปัก ร้อย ด้วยความเพียร จนเป็นผืนผ้าแห่งชีวิต ด้วยพระวิสัยทัศน์ที่ทรงเล็งเห็นงานศิลป์บนผืนผ้า สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงเกื้อกูล เสริมส่งผ้าไทย ไว้เป็นมรดกล้ำค่าของแผ่นดิน น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ข้าพระพุทธเจ้า คณะกรรมการ ผู้บริหารและพนักงาน บริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัด
ทางเดียวที่ผมเลือก คือทางที่ผมไว้วางใจที่สุด Toyota Fortuner Trust of the Leader
ซื้อ Fortuner รับข้อเสนอพิเศษ และลุ้นไปอังกฤษถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้
โฟกัสความสุขดีๆ ให้แม่ที่เรารัก มอบสกอตซุปไก่พิเศษลดสูงสุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ถึง ยี่สิบแปด สิงหาคมนี้
แอทแทกใหม่ น้ำยา Liquid Pearl เข้มข้น คราบหนักจัดการง่ายในขั้นตอนเดียว ไม่ต้องแช่ ไม่ต้องขยี้ เข้ายึดเกาะช่วยซอกซอนสลายคราบ ผ้าสะอาด หอม ลดกลิ่นอับ แอทแทกใหม่
ใช้เทพไทยมาหลายปี พูดได้เต็มปากเลยค่ะ ว่าเทพไทยช่วยดูแลสุขภาพเหงือกและป้องกันฟันผุได้ดี ช่วยลดคราบฟันและช่วยลดกลิ่นปากด้วยค่ะ ที่สำคัญใช้นิดเดียวปากสะอาดมาก
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
รักเดียวใจเดียว เทพไทยค่ะ
ฉันเชื่อในความมุ่งมั่นของเขา Hi-Q วัน Plus Super Gold หนึ่งเดียวที่มีซินไบโอติก เอกสิทธิ์เฉพาะและมีวิตามิน บี สิบสอง เพราะความตั้งใจจะพาเขาไปได้ไกลกว่า Hi-Q วัน Plus Super Gold เรื่องอาการปวดวางใจไทลีนอล
ปวดหัว มีไข้ ปวดหลัง ปวดประจำเดือน
ช่วยได้เหรอ
ไทลิโนห้าร้อยสำหรับผู้ใหญ่ บรรเทาอาการปวดอย่างมีประสิทธิภาพ มีตัวยาพาราเซตามอล เรื่องอาการปวดวางใจไทลิโนอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ใหม่นิชชินรส Hot Chili Lobster หอม เผ็ด แต่ก็หอมเผ็ด แต่ก็ move on จากความหอมของอโรมา lobster ไม่ได้ ใหม่นิชชินรส Hot Chili Lobster หอม lobster
I got you to wear my ring, and if I get scared, you're always around. And put your little hand in mine. There ain't no hill or mountain we can't climb. Babe, I got you, babe.
ไฮยีนพร้อมสู้ กลิ่นไหนก็เอาอยู่ ด้วยนวัตกรรม Scent Flip เปลี่ยนกลิ่นเหม็นเป็นหอมยาวนานไฮยีน Expert Care
เจนไหนยังไงก็ปีโป้
Euro
ใส่ผ้าอ้อมบางทีก็อับชื้นเหนอะหนะ
ต้องไลฟ์ลี่ใหม่ขอบเอวระบายเหงื่อ
ระบายเหงื่อเหรอ
ไลฟ์ลี่ขอบเอวระบายเหงื่อสามร้อยหกสิบองศา
แห้งสบาย
ไลฟ์ลี่กางเกงซึมซับสบาย
โยเกิร์ตดัชชี่ร่วมกับสถาบันมะเร็งแห่งชาติ อยากเห็นคนไทยไส้ต้องดี
แรงทะลุเวิร์ส Isuzu X Series Gotta cross the line.
ซื่อสัตย์ผงซักฟอกที่ไม่พูดเกินจริงแต่ให้เกินคุ้ม ซื้อขนาด สามพัน กรัม แถมชนิดน้ำสูตรเข้มข้นถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้
แค่เกาคงเอารังแคไม่อยู่ ต้องจัดการให้ลึกกว่านั้น ใช้ Head and Shoulders สูตรใหม่ที่เหนือกว่าเดิม ลงได้ถึง ห้า ชั้นบนของหนังศีรษะสยบรังแค มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ Head and Shoulders
อีกสองวัน ทองดีเตรียมแผลงฤทธิ์ จากฝุ่นละอองที่ไร้ค่า จะกลายเป็นทองที่เลอค่า
ยินดีต้อนรับสู่การเป็นนางเอกใหม่ของช่อง
นี่แหละ ตัวตนที่แท้จริงของฉัน
เธอพร้อมทำทุกทางเพื่อพลิกชีวิตให้เปล่งประกาย
ชีวิตเราเป็นของเราเกิดมาทั้งที มันต้องใช้ให้คุ้ม
ทองประกายแสบทุกวันพุธและวันพฤหัสบดีเวลาสองทุ่มครึ่งเริ่มตอนแรกวันพุธที่ สิบสี่ สิงหาคมนี้ ดูทีวีช่องวัน สามสิบเอ็ด ดูออนไลน์แอปวันดี
นัทนิสากับความปังที่อาม่าขอ firm
บางทีเราพาไปออกอีเวนต์เราเจอระดับนางเอกแถวหน้าของประเทศอาม่าพูดกลางอีเวนต์อานัทสวยกว่า
ถามจริงๆสวยไหม
สวย สวยเหมือนใคร สวยเหมือนใคร
สวยเหมือนแม่เขา
แล้วแม่เขาสวยเหมือนใคร
เหมือนมาก
แอมรัชตะกับซิงเกิลแรกในชีวิตอ่านแต่ไม่ตอบ
แจมรัชตะเคยอกหักไหม
ยังไม่ทันได้รักเลยอกหักไปแล้ว
คืนนี้สี่ทุ่มครึ่งเกลือวันเดอร์
ดูทีวีช่องวันสามสิบเอ็ดดูออนไลน์แอป oneD
นี่ก็ผ่านไปนานนับปียังไม่ได้ยังคิดถึงทุกที ต้องให้นานแค่ไหนก่อนใจถึงจะได้พักผ่อนหรือว่ามันต้องผ่านไปอีกสักเท่าไร นานเท่าไรยังไม่ลืมยังเก็บไว้ในใจ ทั้งที่เธอไม่รู้สึกแต่ฉันยังคงรู้สึกอยู่จะลืมได้วัน
วี ไอ พี รักซ่อนชูคืนนี้
ไม่อยากเชื่อเลยอ่ะใช่คนที่ลินรู้จักหรือเปล่า
ปกติแพ้เป็นไงบ้าง
แพ้ก็ไม่อยากตกอยู่ในสภาพนี้อ่ะ สามีฉันซื้อให้ใช่ไหม
ไม่มีใครรู้ว่าคุณเป็นชู้ กับสามีคนอื่น
ผมเจอ location ที่ส่งข้อความให้พี่ลินแล้วครับ
วี ไอ พี รักซ่อนชูคืนนี้สองทุ่มครึ่ง
ดูทีวีช่องวันสามสิบเอ็ดดูออนไลน์แอป oneD
แลคตาซอยรู้ว่าคุณโตมากับค่ายนี้ กล่องนี้ แช่กล่องนี้ แล้วยังดื่มกล่องนี้ทุกเวลา ก็เราโตมากับแลคตาซอย แลคตาซอยอร่อยคุ้มค่า
ให้รักดูแลชีวิต ไทยประกันชีวิตซาบีน่า Forever Young ไว้เปลี่ยนแต่ทรงยังสวยจากซาบีน่า ยาสีฟันเทพไทยเซนซิทีฟรู้สึกช่วยลดการเสียวฟัน
หนีไปสิว่าผมบอกให้คุณหนีไปไง